สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
การดูแลแหล่งน้ำในท้องถิ่น สวัสดีครับน้องๆทุกคน จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับน้ำและสมบัติของน้ำมาบ้างแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับการดูแลรักษาแหล่งน้ำในท้องถิ่นของเรากันบ้างนะครับ อย่างที่เราได้ทราบกันดีแล้วนะครับว่า น้ำนั้นมีความสำคัญกับมนุษย์เราเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะทั้งอุปโภคหรือบริโภค น้ำที่เรานำมาอุปโภคหรือบริโภคนั้น จัดว่าเป็นน้ำสะอาด เพราะเป็นน้ำที่ปราศจากสิ่งเจือปนที่เป็นอันตรายต่อชีวิต เช่น เชื้อโรคหรือสารเคมีต่างๆ แต่ก็ยังมีน้ำที่เป็นน้ำเสีย มีลักษณะเป็นสีดำ ส่งกลิ่นเหม็นเน่า มีเชื้อโรค หรือสารพิษ ปะปนอยู่ในน้ำในปริมาณมาก จนทำให้คุณภาพของน้ำเปลี่ยนไป ไม่ปลอดภัย และไม่สามารถนำมาอุปโภคบริโภคได้อีก ซึ่งน้ำเสียนั้นยังจะมาจากสองแหล่งใหญ่ๆ คือ น้ำเสียจากแหล่งชุมชน เกิดจากการดำรงชีวิตของคนเรา เป็นน้ำที่มีของเสียเจือปนอยู่มาก จนทำให้คุณภาพของน้ำเปลี่ยนไป มีออกซิเจนในน้ำน้อยมาก มีกลิ่นและสี ทำให้สิ่งมีชีวิตไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ครับ ต่อมาเป็นน้ำเสียจากแหล่งอุตสาหกรรม คือ น้ำที่มีสารเคมีที่เป็นสารมลพิษเจือปนอยู่ ถูกปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรม โดยที่น้ำนั้นจะไม่เน่ามาก แต่ก็ไม่สามารถนำมาบริโภคได้ เพราะล้วนเป็นสารโลหะหนักต่างๆ เช่น สารตะกั่วหรือปรอท เป็นต้น เย็นวันหนึ่ง ขณะที่พัดและเพลินเดินกลับบ้านพร้อมกันผ่านแม่น้ำที่น้ำเริ่มเน่าเสียแห่งหนึ่ง
พัด พัด เดินรอเราบ้างสิ
ขอโทษทีนะเพลิน เราไม่ชอบเดินผ่านตรงนี้เลย กลิ่นน้ำเน่าเหม็นมาก รีบเดินเร็วๆหน่อยนะ
อ๋อ ได้จ้ะ
เฮ้อ เดินผ่านได้สักที
ทำไมถอนหายใจแรงจังเลยอะพัด
เรากั้นหายใจน่ะสิเพลิน กลิ่นน้ำเหม็นมาก แถมสีก็ดำ เรานะไม่ชอบเลย
เราก็ไม่ชอบเหมือนกัน
ครูคะ เมื่อวานพลอยเดินกลับบ้านกับพัด เดินผ่านน้ำเน่าเสียค่ะ ทำไมน้ำถึงเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นได้ล่ะคะคุณครู น้ำเสียก็คือน้ำที่มีสารหรือสิ่งปฏิกูลปนอยู่ สิ่งปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำเสีย ส่วนใหญ่เกิดจากการอุปโภคและบริโภค และขยะต่างๆจากแหล่งชุมชน เช่นน้ำมัน ผงซักฟอก สบู่ ยาฆ่าแมลง สารอินทรีย์ที่ทำให้เกิดการเน่าเหม็น และเชื้อโรคต่างๆจ้ะ และผลกระทบของน้ำเสียมีดังต่อไปนี้ คือน้ำจะมีสีและกลิ่นที่น่ารังเกียจ น้ำเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำ เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เป็นแหล่งของเชื้อโรคต่างๆ สู่มนุษย์ สัตว์ และพืช อีกทั้งยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพ รวมทั้งมลพิษทางน้ำจะส่งผลให้มีการทำลายทัศนียภาพ ในเรื่องสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวด้วย โอ้โห น้ำเน่าเสียเนี่ยส่งผลกระทบมากมายเลยนะคะ
น้องๆครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าไม่มีใครชอบแหล่งน้ำที่สกปรกเลย ทั้งสีและกลิ่นก็เหม็นและก็ไม่น่ามอง แล้วยังมีสารเจือปนต่างๆ ทั้งที่มองเห็นและก็มองไม่เห็นอีกด้วย คงไม่มีน้องๆคนไหนอยากให้แหล่งน้ำของตัวเองต้องเน่าเสียใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันรักษาคุณภาพของแหล่งน้ำกันดีกว่านะครับ เอ จะมีวิธีไหนบ้างนะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากวิธีง่ายๆก่อนเลยนะครับ คือการที่เราไม่ทิ้งขยะหรือสิ่งสกปรกลงในแม่น้ำลำคลอง เพราะจะทำให้น้ำเน่าเสียสกปรก เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรคต่างๆ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เอ แล้วที่นี่เป็นที่ไหนกัน ทำไมแม่น้ำลำคลองมีขยะเยอะแยะเลย เรามาทำกิจกรรมเพื่อช่วยกันเก็บขยะในแม่น้ำแห่งนี้ไปทิ้งกัน ก่อนที่แม่น้ำลำคลองแห่งนี้จะเน่าเสียกันดีกว่าครับ ให้น้องๆคลิกลากขยะไปทิ้งในถังจนแม่น้ำสะอาดครับ วิธีต่อมาคือ ทุกคนในชุมชนต้องช่วยกันตรวจตราดูการปล่อยน้ำเสีย ไม่ว่าจะจากบ้านเรือนหรือโรงงานอุตสาหกรรม ถ้าพบว่ามีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำ ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เรามาทำกิจกรรมที่มีชื่อว่าผู้พิทักษ์น้ำเสียกันต่อเลยนะครับน้องๆ น้องๆเห็นท่อปล่อยน้ำเสียของโรงงานนี้ไหมครับ เมื่อใดก็ตามที่โรงงานแห่งนี้ปล่อยน้ำออกมาให้น้องๆคลิกที่โทรศัพท์เพื่อโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยนะครับ และสุดท้ายวัชพืชนั่นเองครับ หลายๆคนคงเคยเห็นในน้ำ เช่น จอก แหน ผักตบชวา สิ่งเหล่านี้สัตว์น้ำบางชนิดใช้เป็นอาหาร แต่ถ้ามีในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้พืชที่อยู่ใต้น้ำไม่ได้รับแสงอาทิตย์และสร้างออกซิเจนไม่ได้ น้ำในแหล่งน้ำก็จะเน่าเสียได้ครับ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
โอ้โห น้องๆครับ ดูแหล่งน้ำแห่งนี้สิครับ วัชพืชเต็มไปหมดเลย เรามาทำกิจกรรมที่ชื่อว่าช่วยกันเก็บวัชพืช เพื่อเก็บวัชพืชเหล่านี้ก่อนที่แหล่งน้ำจะเน่าเสียกันเถอะครับ โดยให้น้องๆคลิกลากวัชพืชไปทิ้งในถุงขยะจนแม่น้ำสะอาดครับ เอาล่ะครับน้องๆ เก่งมากๆเลย เราช่วยรักษาแหล่งน้ำให้ใสสะอาดก่อนที่น้ำจะเน่าเสียได้ทันเวลากันแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ไปทดสอบความรู้ที่ได้รับกันเลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ได้เวลาที่เราจะมาทำแบบทดสอบกันแล้ว โดยพี่จะให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อใดไม่ใช่วิธีการดูแลแหล่งน้ำให้ใสสะอาด น้ำในข้อใดจัดเป็นน้ำเน่าเสีย ข้อใดคือลักษณะของน้ำที่มาจากแหล่งโรงงานอุตสาหกรรม ข้อใดเป็นน้ำเสียจากแหล่งชุมชน ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้อง วิธีการดูแลแหล่งน้ำให้ใสสะอาดอยู่เสมอนั้น คือต้องไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ และไม่ควรปล่อยให้มีวัชพืชอยู่ในน้ำมากเกินไป เพราะจะทำให้ออกซิเจนในน้ำน้อยลง และน้ำก็จะเน่าเสียได้ครับ น้ำที่เน่าเสียจะมีลักษณะเป็นสีดำ ส่งกลิ่นเหม็น มีเชื้อโรค หรือสารพิษปะปนอยู่ในน้ำเป็นปริมาณมาก จนทำให้คุณภาพของน้ำเปลี่ยนไป ไม่สามารถนำมาอุปโภคบริโภคได้อีกครับ น้ำเสียที่มาจากแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมคือ น้ำที่มีสารเคมีที่เป็นพิษ เช่น สารตะกั่วหรือสารประหลอด เจือปนอยู่ โดยน้ำนั้นอาจจะไม่เน่าเสียหรือส่งกลิ่นเหม็นมาก แต่ก็ไม่สามารถนำมาบริโภคได้เพราะไม่ปลอดภัยครับ ส่วนน้ำเสียที่มาจากแหล่งชุมชน ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำที่เหลือจากการอุปโภค เช่น การซักล้าง หรือการทิ้งขยะจากครัวเรือน ซึ่งอาจจะไม่มีสารพิษเจือปนมากนัก แต่ก็ทำแหล่งน้ำเน่าเสียได้ครับ น้ำสะอาดต้องเป็นน้ำที่ปราศจากสิ่งเจือปนที่เป็นอันตรายต่อชีวิต และเราสามารถนำมาอุปโภคหรือบริโภคได้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับน้องๆ สำหรับเรื่องการดูแลรักษาแหล่งน้ำในท้องถิ่น ครั้งต่อไปเราจะมารู้จักกับเรื่องของประโยชน์และการใช้น้ำอย่างคุ้มค่า จะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามกันให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว แต่อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนและดูแลรักษาแหล่งน้ำให้ใสสะอาดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ สำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ